แต่ติกสตอมไป
ไปไหนกลับเข้ามา
อะไรกูป่วนซับอยู่เล่นไม่ออกเลยเหรอไอ้สัตว์
เอ้ย
เล่นไม่ออกเลยเหรอ ไอ้เหี้ยไลออนกับไอ้เหี้ยนั่นเข้าไม่ได้สัส
สวยเต๋อ
อัพอัพอัพวิทวิทวิท
เออ
อัพแท็กมือหน่อยแท็กมือ
ไอ้เหี้ยรอกันกด
ไอ้เหี้ยมือพาลวิงแล้วเว้ย เอ้ยจะฆ่ากูเหรอ
กูหลบมึงก่อนเลยเต๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวกูตาม
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูมองไม่เห็นมัน
โอ้โห